ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ เที่ยงวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ขออภัยที่ห่างหายกันไปนะครับ อีกหนึ่งวัน <laughs> อย่างที่บอกครับวันไหนมีภารกิจก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีวันสำคัญนะครับ ก็มักจะไม่ลงคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้มารับชมคลิปกัน ไม่รู้ว่าจะ ดูกันสักกี่คลิปนะครับผมแต่ว่าสำหรับวันนี้ครับมาอีกแล้วครับผมขาประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ กล่อง 7 วันในเดือนมกราคมนะครับ ปี 2065 แล้วนะ <laughs> หรือว่าปี 2022 นั่นเองนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะเจอเจ้าอีวาร์คที่เป็น shiny หรือเปล่านะครับผมรับ5 Ultra Ball ไปครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โห โหดมากเลยครับของเนี่ย ให้น้อยจังเลยนะ <laughs> โอ้แล้วก็เป็นอีวาร์คธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นนะไปหา shiny นะครับ โอ้โห ตามป่านะครับ ตามถนนหนทางเอาแล้วกันนะ โอ้กล่อง7วันก็ไม่น่าจะลุ้นเท่าการเจอตามข้างทางนะครับ เพราะว่าข้างทางเนี่ย เมื่อสักครู่ก็จับได้นะครับเจ้าตัว700กว่าเลยนะโอ้ยในกล่องนี่แค่400กว่าๆเองนะครับเนี่ยครับ453นะครับ ก็รับไปครับ3ดาวนะ เดี๋ยวขอหา shiny กันนะ แม็กมักแม็กครับไม่ใช่ shiny ครับ แล้วก็เจ้าโกเลมครับอีชิสึบุเตะนะครับผมก็ไม่ใช่ shiny ครับ ปล่อยเข้าไปนะครับผม แล้วก็วาลิกี้ครับ โอ้โห ออก48 48 ก็เก็บ candy เล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับแหมจะเปิดฉากโชว์ shiny สักหน่อยนะครับ ไม่ได้นะครับ กล่อง 7 วันเป็น e w a r นะครับ แล้วก็มาหาลุ้น shiny กันนะในเดือนมกราคมนะครับ แต่ตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็หาจับเอาตามเนี่ยครับ ตามถนนหนทางเอาดีกว่านะครับนี่ครับ เมื่อสักครู่นี้จับได้ตัวตั้ง700กว่าเลยนะครับผมเอาไว้วิวัฒนาการร่างได้เอาไว้ trade ได้นะครับผม trade ก็ยังได้2 candy อยู่นะครับผมกับ1 XL Candy นะครับผมสำหรับท่านที่มีเลเวล 40 ขึ้นไปครับ แต่ว่าวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ กล่อง 7 วันนะเป็น e w a x นะครับ ในเดือนมกราคมเพื่อนๆมาลุ้น shiny กันได้นะครับผมสวัสดีครับวันนี้